อ่า
วันนี้ถ้าบ่ถือนี่
หืม
ปาดคอ
พอไหม
พอถวายรถ
โอ้ เอา
ครับ สวัสดีอ่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนชื่นเอาวันนี้แอดมินเดินทางมาตามแนวทางปู่เวทและพี่น้องเนาะเพราะว่างวดที่ผ่านมาเนาะทางช่องมาขอโชคนำเพิ่นเนาะเพิ่นให้หนึ่งสี่ครับผมเนาะ ตรงๆครับผมเนาะสำหรับอ่างวดนี้มาติดตามรับชมรับฟังนำกันเนาะมาดูว่าอ่า อาจารย์ เพิ่นจะให้ตัวไหน เนาะเพราะว่าเพิ่นมั่นใจด้วยพี่น้องสำหรับงวดนี้เนาะเฮ็ดคักเฮ็ดแน่เติบอยู่พี่น้องแต่ว่าจะเป็นตัวใดไปติดตามรับชมรับฟังนำกันครับ
นมัสการครับครูครับผม
ผม
อ่าเจริญพรเจริญพร
ครับผม หมู่ว่านนี่เฮ็ดอันนั่นบ่ปู ว่านนี่เฮ็ดเอ่อ
อืมเมื่อวานนี้
สะเดาะเคราะห์
เจ้าโทรมาหลายได้มาถามบ่ทันได้บอกไปอยู่
โอ้
อื
เออ
ม
ค่าค่าห้อยปูนขาวลงบ่อยู่
เออครับผม
อืมน้ำมันขุ่นมันต้องได้ใช้น้ำสาเจ้าของแล้ว
ครับ
โอ้
อืม
กำลังเอาปูนขาวมื้อเช้าเอาลงแปดศอก เบิ่งมันสิขาวบ่มันสิใสบ่
อืม
โอ้เป็นสีแดงๆนะที่มันบ่
แม่นเอาปูนลงมัน
อืม
สี่เมตรเป็นเน้นลงไป
ป้
ลึกสี่
เรื่อยๆ
าด
เมตร
อืม
เอา งวดแปดสี่เลยบ่
ฟังเอาเด้อ
ฟังเอาเด้อ เอฟ ซี ครับผม จะ
เลข เลขน้ำมนต์ว่านี่เด้อเลขน้ำมนต์
ลึก
อ่ะ
ถึงมัน
แม่นพี่น้องบาดนี้มาแล้วตามชุดนี้เด้อพี่
นี่เลขน้ำมนต์ คนถาม
ครับ
น้องเด้อ
อืม
ปูเวทหนึ่งสี่นี่เห็นบ่พี่น้อง
อ๋อครับผมเนาะสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกคนครับผม
ครับผมอืม
เอามาติดตามรับชมรับฟังแนวทางของเอ่อปู่
ปูเวท
เวท
ครับ
เอาปู่เวทงวดประจำวันที่หนึ่ง
ภูเวศครับ
ธันวาเลยพี่น้องเด้อ
ครับ
เนาะ
ครับผมประจำวันที่หนึ่งธันวา
อ่า งวดที่ผ่านมา
คนนี้ถ้าบ่ถือนี่
อ่า หืม
ปาดคอ
พอไหม
พอถวายรถ
โอ้ เอาเอา
โอ้
เอาข้อหอยเป็นประกันเลยบ่ครับวันนี้
เอาข้อเป็นประกันเลย
พ่อพ่อไว้เป็นประกัน
เออ
ข้อไว้เลย
ป๊าดพี่น้องเอ้ย
โอ้ยครับ
เออ
เนาะ
ดูซี่ครับ
เลขขันน้ำมนต์
บ่ไหวสิปู
เอาเลขขันน้ำมนต์
คาบู
อ่าปูเห็ดแล้วสดสดร้อนๆพี่น้อง
ครับ
เลขขันน้ำมนต์วันหนึ่ง
เอา
หนึ่งยังวะแปดเก้า
โอ้หนึ่งแปดเก้า
หนึ่งแปดเก้า
อืม
หนึ่งแปดเก้า โอ้ว่ามันคักอยู่ว่านี่
โอ้ครับ
ว่ามัน
อืม
จะอยู่
ครับอืม
บัดนี้เลขหนึ่งนี่มันมันสิมีขีดกลางน้อยๆก็เลยว่ามันสิมีเจ็ดนำนะก็เลย
โอ้ โอ้ครับผม
ครับผมอืม
ก็เลย ก็เลยว่าเจ็ด แปดเก้า
โอ
อ
หนึ่งกับเจ็
้ก็เรีย
ืม
ดนี่
ครับ
เลี่ยงเลย
อืมก็เลย ตีไปหนึ่งนี่มันต้องเป็นเจ็ดนำนะมันมีขีดข้อมากสิอยู่ว่าซั่น
ครับผมอืม
อื
เลยกันไว้ให้
ม โอ้พี่น้อง
ขัน ขันน้ำมนต์หนึ่งแปดเก้าหรือเจ็ดแปดเก้าครับซี่ครับ
สองตัวล่างสองเก้าเก้าสองเนอะ
อ่า
สองเก้า
อืม
ตัวล่างอืม
ต่อโทษ
ล่าง
นี่นะ <coughs> มีซ้ำนั่น
เก้าสอง
อืม
สองหกอืม
อืม
อืมนี่แหละอัน
อืมตัวกัน
ครับอืม
เอฟ ซี ได้ยินกับเบิ่งเอาใน
อืม
ในใน
กัน
YouTube เพิ่นโลดเด้อโทรมาอาจารย์บางครั้งก็บ่ได้รับบ่ได้เว้า
โอ้ คน คนโทรมาหลายที่อาจารย์
อืมโทรมาถามหลาย
โอ้คนล่อเลขขันน้ำมนต์อาจารย์เนี่ยติ
ครับผม
อืมแม่นเขาเจ้าโทรมาถามว่าอังคารนี่ตัวใดตัวใดจังซี้นะ
โอ้เขาเจ้าเคยได้โชคได้
แม่นแม่น
ลาภน้ำเหมือนเลขขันน้ำมนต์
อืมก็เลยว่าก็บ่ทันได้บอกผู้ใด
ครับ
โอ้
จักเที่ยก็มีแต่ซุมเพิ่นมาว่านแต่เพิ่นเอาไป
อืม
โอ
อ๋อมีแต่ซุ่มตัวมาเฮ็ดเพิ่นได้ไป
้
อืมอืม
ครับผมอืม
อืม
ก็ถือกัน
ครับผม
ครับมีบ่หลายเด้อครับมีเลขชุดเดียวหนึ่งเพราะว่าเลขสงสัยก็คือเจ็ดแปดเก้า
ครับ
เลขสงสัย
ครับผม
อันเลขสงสัยนี่มันคือเจ็ดนะ
บอกว่าไง
ครับผม
แต่ว่าตัวตรงมันที่เพิ่นให้มานั่นหนึ่งแปดเก้า
อืม
หนึ่งแปดเก้าเลย
อ
อืม
ืม
เอา
โอ้โห
วงไว้ครับพี่ครับ
โอ้พี่น้องเอ้ย
โอ้โหแต่ตองหมดมันจะสิว่าบ่เห็น
ค่อนข้างจะมั่นใจเพราะว่า
เลขล่าง ก็วงไว้เลยเลขล่าง
กสิเฮ็ดคักเติบอยู่เนาะอาจารย์เนาะ
โอ้ว่ามันเฮ็ดคักอยู่ขนาดคนป่วยเส้นเลือดสมองแตกนี่
อ๋อครับ
ว่ามันสิบ่ฟื้นพุ่นล่ะไปหาโรงพยาบาลสามมื้อเขาให้กลับบ้านไหม
อืม
โอ้มามาเบิ่งใจ
ก็ว่ามันสิได้กางเต็นท์พุ่นแหล้ว
โอ้
หาหม้องเผาพุ่นแหล้ว
ครับผม
เออก็เลยเอามาสวดให้เพิ่นนี่แหละ
โอ้ก็เลยมาสวดอาจารย์ก็เลยมาสวด
แม่นสวด สวดแล้วก็เลยไปเยี่ยมเพิ่น
อืม
เยี่ยมเพิ่นผูกคอต่อแขนให้แล้วบัดนี้
ครับ
ก็เลยบอกว่าเอาเบิ่งกันเด้อบุญบารมีเฮามีดอกบ่เกินสามมื้อหมอก็ให้กลับบ้านดอกก็ว่าจั่งซี้เนาะสอง
อืม
ครับ
มื้อได้กลับเลย
อืม
อืม
ว่าแข็งแรงไว้
โอ
ให้ไปพักฟื้นอยู่บ้านไปหัดกินข้าวเอาสายยางสายหยังออกก็ไปหัดกิน้
้ โอ ว่ามันกลับมารอถาว่าแม่นเลยกลับมาแข็งแห้งเลย
ว้ายได้
โอ้กลับมา
มันฟื้นวันนี้ด่าลูกเมียเก่งเป็นหยังแล้วบัด
โอ้ย
โอ้
ฟื้นมาแล้วบาดนี้
เออเพราะว่าคนมันตายตายขึ้นแล้วได้แขนข้างนี้
ครับ
ค่ะ
คือตายเลยล่ะ
โอ้ครับผม
อื
อืมเพราะว่ามัน
ม
สมองมันเสียไปแล้วฝั่งหนึ่ง
ครับ
อืม
ครับ
เส้นเลือดแขนข้างนี้พิการไปแล้วนะ
อืม
ขยับบ่ได้แล้วได้ขึ้นมาก็ดีละ
โอ้ดีแล้วได้ขึ้นมาอยู่นำเฮาเนาะ
อืม
อืม
อืมแต่ว่าอยู่สิโดนบ่ได้ก็ยังเป็นบุญวาสนาอีกละ
อืม
เลือดอ่า
อาจสิบอกว่าบ้านเลขที่เขาบ่แต่ก็สิบอกหลายทางเลย
เออครับผม
บ้านเลขที่ผู้เป็นนี่
มัน ครับบ้านเลขที่อะไรล่ะปู่
หนึ่งร้อยหกสิบเก้า
เอ้า
อ่า
ใกล้เคียงกัน
ใกล้
เอา
พี่น้อง
เคียงกันตัวนี้ไหมอืม
ตัวเดียวกันแล้วเนาะ
อืม
เอ้า
อ่า
อันนี้บ้านเลขที่คนป่วยเด้อบ่
ครับบ้านเลขที่ครับ
ที่เพิ่นน่ะมารักษา
สมมติว่าผู้อยาก
อืม
ผู้อยากเสี่ยงว่า
อืมครับผม
อันนี้บ่แม่นเลขฝันนี่เลขบ้านเลขที่เพิ่นผู้เพิ่นป่วยว่ามันบ่รอดแต่รอดนะ
จ้ะ
เออ
ครับผมปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์นะครับ
อืม
ปาฏิหาริย์ขึ้นมาเป็นเลขตัวเดียวกันอีก
เนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อพี่น้องเนาะ
อืมแม่น
ครับผมอืม
เพิ่นเอ่อ
โอ้
คือ
สร้างเป็นแท้ล่ะว่าซั่นเนาะ
หมด หมดทางแล้วเนาะก็เลยมาพึ่ง
อืมเฮากับบ่มีทางสิพึ่งแล้วก็
อ่า
อ่าพึ่งเอ่อ พึ่งบุญบารมี
อ่าพึ่งพึ่ง
ครับผม
อืม
พึ่ง
นี่ล่ะ
ก็เป็นผลอีหลี
เลขน้ำมนต์ก็ เลขน้ำมนต์ก็ตามนั้นล่ะ
อืมเลขน้ำมนต์ก็หนึ่งแปดเก้าครับ
เอาข้อพอถวายละค้ำประกัน
อืม
โอ้
โอ
บ่
้
ปูสร้างแล้วบาดนี้
เอา <laughs> ผู้สั่งกันนะครับเอฟซีครับ
อันบ่ออก อันบ่ออกแล้วเห็นอยู่ไสล่ะปาดโลด
พ่อพอไว้ขึ้นประกันเลยงวดเนี่ย
อันบ่ออกแล้วเห็นอยู่ไสปาดโลดเด้อ
โอ้รวยเลยเจ้
เอ
เออ
โอ
อจะบ่ได้ทำค้ลิปตัวนี้ปู
วาย
เออว่าว่าว่าพี่น้องเอ้ย
ก่อนเลขออกสิว่าไปหาลีก่อนบ่เนาะบัดนี้เนาะ
เออ ตัวหนังสือเพิ่นบักใหญ่อยู่เด้ออยู่หลังท้ายรถน่ะ
เออ เออ
เอออ่านออกเด้อ
สิไปรีอยู่ไสบัดนี้
ก็แม่นได้ไปแกะสติกเกอร์แล้ว
คืออยู่เลข
<laughs>
เออ
โอ
ตั้งแต่เห็นเห็นมันขึ้นมาใหม่ๆขนลุกพุ่นเด้มันธรรมดา
้ โอ
โอ้ครับผม
้
อืม
อืม
บอกญาติโยมหมู่บ้านนี่
จ้ะ
โอ้ครับผมอืม
อืม
เห็นว่าเลขตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยมาตองเล่นบ่ปู
อืม
อืม
เลขมันสิออกมันรู้นะ
ครับผมอืม
กับเลขไอ้ ศูนย์สองนี่งวดออกศูนย์สอง
ครับครับ
มันออกมาเลยล่ะศูนย์สอง
โอ้
ก็บอกว่า โอ้นี่แม่นเด้อบาดนี้ซั่นแม่นเลยนะ
ครับ
โอ
อ๋อ้
คันเป็นอันเลขสิเข้าสิแม่นก็คือสิมี
อืมศูนย์สอง
ครับ อืม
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 จะมีเส้นขึ้นมาเลยนะ
ตอนนั้นก็ ตอนนั้นก็ออกศูนย์สองบ่ได้กลับฮอดเลข
แม่นอีหลีครับผมอืม
อืม
โอ
อื้ ม
อืม
เอาพ่อ
หน่อยกันแขนด้วยกันรอบแล้วก็ได้แขนแขนเนาะปู
ครับหล่อนก็ได้แข็งแข็ง
อืมบ่ทันได้เว้าผู้ใดฟังจักเที่ย
โอ้
อายามใด
เออ
เออ
ถือจังหวะพอดี
เปิดเผยต้องได้ก่อนหมู่
ครับผม
โอ้ อ้าวเพิ่งเปิดเผยที่นี่ที่เดียวพี่
อืม
ครับผม
น้อง โอ
อืม
เออ
แขน้แขนนี่เนาะ
เอาเอฟ ซี ฟังกะพิจารณาเบิ่งเอาได้อพี่น้องเนาะเป็นแนวทางของ
อืม
ฟังผม
ปู่เวทเนาะ
อืมเนี่ย
สองตัวกับตัวสองตัวสองเก้าครับปู
อ่า
อืม
อืม
เอาเพื่อเพื่อเป็นตัวกัน
วง
เป็นตัวกัน
เป็นตัวกันเอาไว้
อ่า
ตัวหก
เออ วางไว้เลย
นี่
พี่น้องเบิ่งเอาเด้อพิจารณาเบิ่งเอา
ครับผม เอาพิจารณาเอาเนาะครับเนาะ
อืม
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 ไปที่รอปู่เวทพี่น้อง
ครับ
อืม อืม
รอบที่แล้วได้แต่หนึ่งสี่สามกับหนึ่งแปดไปซ้ำนั้น
อืม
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 มีซ้ำนั้น
อืม
รอบนี้ได้เห็นแขน
เขียนเขียนครบ
อืม
อืมครบวงจรเลย
ทั้ง ครบทั้งสามตัวสองตัว
นะครับ
อืม
ได้ฮอดเลขที่บ้านบางมัน
อืม
อ่ะอืม
อืม นะ
เอา
กลับให้พร้อมครับมีสองหกสองเก้าแต่ว่าปูเน้นลงไปสองเก้าตัวเดียวครับพี่ครับ
อืม
อืม
อืมแล้วก็
ก็
อืม
เลขขันน้ำมนต์ก็คือเน้นตัวหนึ่งแปดเก้าเน้นสองเก้าแต่ก็มีสองหกหกสองกลับพร้อมเนาะครับเนาะ
อืม
กลับให้ครบวงจรเลย
อืม
อืม
เอฟ ซี ก็สิบ่ได้ว่าอู้ยบ่เห็นกลับบ่แม่นเด้ครับกลับให้พร้อมเรียบร้อยแล้ว
อืม
ตามหลักนี่ตามหลักนี่ถ้าอาจารย์ว่าเลข หนึ่งเก้ามันจะออกหนึ่งหกจังซี่นะ
โอ
อื้
ครับผม
เป็นมาตลอดได้ตั้งแต่อยู่วัดพระธาตุ
ม
อืม
บางมัดพุ่น
อืม
ครับผมอืม
อืม
คันไปเน้นว่าหนึ่งหกหกหนึ่งจังซี่จังได๋ก็ออกล้านเปอร์เซ็นต์นี่ออกหนึ่งเก้าเลย
เก้าเก้า
โอ
อืม
อื้
คันเน้นหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งจังซี่ออกหนึ่งหก
ม โอ
อ่านเห็นบ่ครับกลับถื
นั่นแหละ
้
อพอดีเลยครับพี่ครับ
ที่ไปที่มา
มันเป็นจังซั่นได้อีหลีมันเป็น
เออ
เอาฟังมึงเอา
จังซั่น
ครับ
พี่น้อง
อืม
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 เฮ็ดเอาเบิ่งเอาเด้
เอา
ครับ
อให้ได้ให้ได้
พิจารณาเอาเนาะปูเนาะ
อืม
อืมอืม
อืม
ปฏิว่าตัวแดงๆคือบ่เห็นมันสิว่าอีกนี่ล่ะ
อืม
ส่วนตัวแดงๆเป็นบ้านเลขที่นะฮะ
ครับอืม
ว่าได้เกี่ยวกับขันน้ำมนต์นะพี่น้องเด้อปูบอกสู่ฟัง
อืม
ครับ
อืมอันเด็กที่คนป่วยเราฟื้นนะ
อื
ค่ะ
ว่ามันสิบ่ยั่งแต่ยั่งนะ
ม ครับผม
เพื่อให้โชคให้หมานเนาะปูเนาะ
เห็นว่า
ให้ห้าบ้านเพิ่นให้โชค
ตายตายไปครึ่งหนึงแล้วเนาะปูเนาะ
อื
อืม
โอ้เป็นบุญมหากุศลนี่แหละเพิ่นว่าไปแก้ท่านก็อยู่ได้เพิ่นว่า
ม อืม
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 แก้บ่ทันก็เป็นไปเลยเพิ่นว่าอืม
อืม
วันอังคารบ่ปูไม่เห็นเฮ็ดทุกทุกทุกวันทุกอังคารบ่ปู
ทุกวันอังคารทุกวันอังคาร
ครับอืมผู้ใดบ่ทันได้มาก็มาเบิ่งเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับ
เจ้าแล้วเริ่มแล้วให้แล้วหน้าก็มีแล้วก็เลยมาจากมาหลายแหน่จักหน่อยช่วง
อืม ครับอืม
ค่ะ
อืม
อืม
โอ้มาหลายบ่ปูบัดนี้
สิหลายขึ้นหลายขึ้นเรื่อยๆเพราะว่ามันคนแล้วหน้า
ครับหมดเวียกเบิดงานแล้วเนาะ
อืม
กฐินนี่ก็สิมาหลาย
อืม
กฐินเมื่อใดปู่
วันที่ยี่สิบเจ็ดนี่
วันที่ยี่สิบเจ็ดโอ
ยี่สิบเจ็ด
อืม
อืม้
วันกฐินนะครับ
เพราะว่าเพิ่นสิมา
เอฟ ซี ครับ
มาโฮมเหมือนวันที่ยี่สิบหกนี่แหละ
เอาตรงพอดีตัวนี้สองหกสองเก้า
อืม
อืม
วันที่ยี่สิบหกวันนี้ก็ยี่สิบเจ็ดเพิ่นก็สิได้ถวาย
อืม
ครับผม
ทอดถวาย
เนี่ย
เอาพิจารณาครับผม
ครับ
เพิ่นก็มาแต่ชลบุรีพุ่นละ
เนาะ
โอ้กฐินทั้งเก่าล่ะปู่
อืม
เหมือนเก่านั่นแหละเพิ่นเพิ่นมาเฮ็ด
ครับผมอนุโมทนาสาธุบุญนำเพิ่นครับ เอฟ ซี ครับ
คือผู้ละหลายๆล้านเด้อ
โอ้สาธุ
สาธุสาธ
ที่ก็เติม
สาธุครับ
ุ
รถจะได้ทำบุญ
ครับผม
ค่ะ
อืม
อืม
เอา
เอา เอาตามนั้นแหละพี่น้องเนาะพิ
ครับผม
อืม
เอาพิจารณาดูครับผมเนาะ
อืม
อ่าขอให้มี โชคมีหมานำกันนะเอาแคปหน้าจอ เอาพี่น้อง
จะไป ให้ไหผีนำเพิ่นบ่
เอาพี่น้องเนาะแคปหน้าจอครับผมเนาะ
บ่ไปแล้วปู่
ฮะ
ขอให้มีโชคมีหมานำกัน
บ่ไป
บ่ จะอยู่ทางใดดอกว่าบ่รู้
เนาะ ขอให้มีโชคมีหมานำกันสำหรับแนวทาง ปู่เวทนะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ เฮงๆปังๆไปด้วยกันครับผมสวัสดีครับ